ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เย้
นครนายก
นครนายกจะเอาเงินล้านกลับบ้าน
วัดกันทั้งฝีปากและฝีมือ
เล็กพริกขี้หนูนะฉันจะบอกให้
ก็ชอบกินพริกเหมือนกันนะยะ อะไร
ในเกมเป่ายิงฉุบ เพื่อเป็นแชมป์ระดับประเทศ
ถึงเวลาค้นหาทีมที่เป่ายิงฉุบที่เก่งที่สุดในประเทศไทยครับเป่ายิงฉุบ
แห่งชาติ
ขอต้อนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติ ตอนนี้เรากำลังทำการแข่งขันในรอบ 32 ทีม ซึ่งก็ได้ทีมที่เข้ารอบไปแล้ว 14 ทีมด้วยกัน ได้แก่ทีมเชียงใหม่ อยุธยา กาญจนบุรี ชุมพร ชัยนาท แพร่ สระบุรี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ประจวบคีรีขันธ์ ลพบุรี ปราจีนบุรี ยโสธร และเชียงราย วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างอำนาจเจริญกับนครนายก ทีมใดจะสามารถคว้าตั๋วไปที่ 15 เพื่อก้าวเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้ ไปชมกันเลยครับ
มาแล้วโอ้โหโหโหเจ็บแขนพักสักครู่
เพิ่งมารายการ
ถึงเวลาค้นหาทีมที่เป่ายิงฉุบที่เก่งที่สุดในประเทศไทยครับเป่ายิงฉุบ
แห่งชาติ เรายังอยู่ในรอบ 32 ทีมนะครับ แต่ปลายทางจะมีเป็นแค่1ทีม 1 จังหวัดเท่านั้นที่เป็นเจ้าของเงินสดๆ1ล้านบาทจากกรุงเทพจำกัดมหาชน
ถ้าเป็นการแข่งขันซีเกมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเข้าโค้งสุดท้ายแล้ว
แน่นอน
ในรอบ 32 ทีมเนี่ยเราต้องการตั๋วอีกแค่ 2 ใบ
ใช่ครับ
มีตั๋วเหลือแค่ 2 ใบเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบ 16 ทีม
ฮะ
นั่นหมายความว่าในวันนี้นะฮะ1ใน 2 ทีมนี้จะได้ตั๋วใบแรก
ครับผม
แล้วก็อีกคู่สุดท้ายจะไปเจอกัน
ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าจังหวัดทั้ง2จังหวัดนี้นะต้องน่าจับตามอง
นี่เป็นเกมง่ายๆแต่เข้มข้นดุเดือดนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเทรนเนอร์หัวหน้าทีมทั้งสองจังหวัดนี้นะฮะเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี้กันเลยแต่วันนี้ต้องมาเจอกันบนเวทีนี้ด้วยการขับเคี่ยวและมีศักดิ์ศรีของจังหวัดเป็นเดิมพัน
ครับ
เริ่มที่ฝ่ายแดงฮะอำนาจเจริญ
เชิญ
มาพร้อมกับเทรนเนอร์บัญชาการรบอำนาจเจริญคุณดาวมยุรี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณดาวครับ
ค่ะ
คุณกับอำนาจเจริญนี่เกี่ยวข้องกันยังไง
โอ้โหเป็นคนเกิดที่นั่นเลยค่ะเป็นลูกหลานไทยอีสานชาวอำนาจโดยตรงสายเลือดเลย
โอ้โหนี่ละว่าวอีสานกับ
ก็ขอกำลังใจจากพ่อพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกคนเด้อชาวไทยอีสานก็ได้ค่ะส่งกำลังใจมาให้พวกเขาเอาเงินล้านกลับจังหวัดอำนาจให้ได้เด้อค่ะ
ว่าวอีสานแล้วว่าวให้ผมเข้าใจหน่อย
อ๋อเหรอยังพูดแปลฝรั่งเศสด้วยค่ะกรุณาแปลด้วยค่ะคุณ
เมียงตะวังตำปอง
ไม่ใช่เลย
อีสานไปไกลมากความมั่นใจในการพาทีมอำนาจเจริญเข้ารอบ 16 ทีมนี่เป็นไงฮะ
ก็ต้องเต็มที่สิคะพกมาเกินร้อยอยู่แล้ว
เรามาดูผู้เล่นของอำนาจเจริญนะฮะแนะนำตัวชื่อพร้อมตำแหน่งเลยนะฮะเริ่มจากท่านแรกครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะนางสาววัชราพรสินเติมตำแหน่งผู้ช่วย นักวิชาการสุขาภิบาลค่ะ
คุณวัชราพรครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิภาเพ็ญโลคำค่ะชื่อเล่นน้องฝนค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ผู้ช่วยพนักงานจัดเก็บรายได้ค่ะ
เธอดูเหมือนยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเธอทำอะไรนะฮะนึกอยู่นานครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะนางสาวพินันทาอุดมศรีค่ะผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการค่ะ
ครับสวัสดีท่านนี่เมาอยู่หน้าเทศบาล เชิญฮะ
สวัสดีครับผมนายเกษราเสนงามผู้ช่วยช่างเครื่องจักรกลครับ
ครับผมฟังจากเสียงนี่ใบจากสักมวนก่อน
ตัวแทนจาก
จะได้โล่งๆนะโอ้โหถามแต่ละคนดีกว่าคุณวัชราพรวันนี้คุณเตรียมตัวมาเพื่อการปังฉุบยังไงฮะ
พร้อม
พร้อมเลย
พร้อมเลยนะคำเดียวเลยพร้อม
พร้อมค่ะ
คุณฝึกซ้อมมาบ้างไหม
ฝึกซ้อม
ฝึกมาจากมือฝึกมาจากมือ
นานมาก
ฝึกเป่ายิงฉุบนะจากมือ
20 ปีเลยค่ะ
โอ้โห
เขาฝึกมา20 ปี
คุณวิภาเพนนะฮะคุณคิดยังไงเกมนี้เป่ายิงฉุบง่ายๆเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นเกมระดับประเทศไปแล้ว
ค่ะ เต็มร้อยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดนะพี่อย่างนี้เลย
ตั้งแต่เกิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีก็เป่ามาตลอดเลยนะ
ผม
คุณพี่นันทาละฮะ คุณมั่นใจกับเกมนี้แค่ไหน
1,000,000% ค่ะ
โอ้เลิศ
1,000,000%นะฮะ
1,000,000% เลยนะ
เผื่อพื้นที่ไว้อายบ้าง
ไม่ค่ะไม่อาย
ไม่เผื่อความอายไว้เลย
ไม่เผื่อเลย
ลุงฮะสักซูดก่อนนะ
ลุงไม่ใช่
ลุกตื่นยังตื่นแล้วเนาะ
ตื่นแล้วนะคุณเจษฎาคุณมั่นใจแค่ไหน
ผมซ้อมมา3 ปีแล้วครับ
3 ปีนะ
เพราะว่า ประเพณีอีสานผมก่อนจะทำอะไรก็ต้องมีการเป่ายิงฉุบอยู่ตลอดเวลาครับตอนสมัยเด็กๆครับ
เป่ายิงฉุบกันตลอดเวลา
ครับผม
คือจะตัดสินใจอะไรนี่ไม่มีการปรึกษางัดเป่ายิงฉุบมาตลอดเลย แล้วปกติเราชนะบ่อยไหม
ปกติก็ชนะประจำครับ
เอาละนี่ความหวังทีมอำนาจเจริญเลยนะ
ค่ะ
เอาละใครจะเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังครับว่าอำนาจเจริญเนี่ยมีของดีที่เด็ดอะไรบ้างฮะ
ปาเลยค่ะ
ป๋ามาเลย
ค่ะ
อำนาจเจริญเป็นจังหวัด ที่ 76 ของประเทศไทย
ครับ
ครับ มี พระมงคลมิ่งเมือง
พระมงคลมิ่งเมืองค่ะ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
แล้วก็ถ้ำแสงเพชร
ถ้ำแสงเพชร
ครับถ้ำแสงเพชรเป็นวัดอุทยานของ
เข้าไปในถ้ำเข้าไปในถ้ำ
ครับเข้าไปในถ้ำ
ค่ะ
มันจะมีแสงสมัยนั้น
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง
ครับ
เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน
ครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ไป
มีพระศักดิ์สิทธิ์มีถ้ำศักดิ์สิทธิ์มีอ่างเก็บน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เป็น
มี ที่อำเภอพนา
ครับ
จะเป็นที่ท่องเที่ยวคือมีอุทยาน มีดอนลิง
ดอนลิงศักดิ์สิทธิ์ไหมฮะ
ดอนลิงนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับผม
มีลิงหลายร้อยพันตัวมาก
อาหารการกินนะอาหารการกิน
ท่านนายกประเชิญลาภอินทรจันทร์ ท่านจะจัดเลี้ยงโต๊ะจีนทุกปีครับ
ให้ลิงบอก
ให้ลิง
อ๋อจัดลิงให้ลิง
และอาหารการกินไปอำนาจเจริญต้องกินอะไรฮะ
มีอย่างแน่ส้มตำ
ที่ขึ้นชื่อก็มีแหนมหอมมะยมครับ
แหนมหอมมะยมนี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมฮะ
ไม่ใช่ ของกินแล้ว
ของกินค่ะ
แล้วก็ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิค่ะ
อันดับหนึ่งของประเทศเลยครับ
ตอนนี้เนาะ
เรียกว่าหอมมากสามารถนะกำเป็นข้าวสารแล้วกรอกใส่ปากได้เลยไม่ต้องผ่านการหุงเลยได้พองในท้อง
ถ้าจะเป็นของอำนาจแท้ต้องตา 3K ของโรงสีเกษตรธัญเจริญครับ
3K ฮะแหมยี่ห้อเหมือนกาวที่เอาไว้ดมเลย
คุณนี่ดึงแย่ตลอด
ผมเล่น 3K ฮะ
อ๋อข้าวเหรอฮะ
กาวนี่นะแหม ของดีที่เด็ดเยอะแยะมากมายเลย
ผม
คุณดาวฮะแสดงพลังให้ผมเห็นหน่อยฮะว่าอำนาจเจริญวันนี้พร้อมเลยมีบูมมีเฮกันหน่อยไหม
อ่ะ เรามาเฮกันหน่อย
มีท่าประจำไหมฮะมา
ท่าประจำอำนาจเจริญบอก ต้องล้อมวงกันนิดนึง
ฮะ
มา
ล้อมวง
ดาวอยู่นี่มาพี่มันพี่
ฮะ
สูสีล้อมวง
สูสีล้อมวงกัน สู้ไม่สู้สู้เอากันเลยกลับอำนาจเจริญแมนบอ แมน 1 2 3
โอ้โหนี่แหละครับฝ่ายแดงอำนาจเจริญ ได้แล้วครับที่เลยครับ เขามีการล้อมวงกันนะ
ครับผม
ทุกอย่างของอำนาจเจริญศักดิ์สิทธิ์หมดเลย
ครับผม
พระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเกียรติลุ่มน้ำ
งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพพินิจผ้าเหลา
กอบแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหม
ราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม
หมู่เฮาสิพากันกำเงินล้านกลับจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เย้
และนี่คือทีมจากจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งนำโดยเทรนเนอร์ดาวมายุลี ที่จะมาแข่งขันในวันนี้ อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับทีมต่อไปนะจ๊ะ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ความมั่นใจของเขาก็ไม่ธรรมดา และตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วกับทีมจากจังหวัดนครนายก และเทรนเนอร์ผู้บัญชาการคุณแตนลาเต้วิทวา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
มาพร้อมสีสันสดใสเลย
ใช่ค่ะ นครนายก
ยังเดี๋ยวอย่าเพิ่งรวมพลังกัน
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
พวกคุณบักแอบแท้แต่ละคนน่ะนะ
โอ้ของดีเนาะที่นครนายกอ่ะ
อีหลีติ
ลายกุหลาบที่เสื้อนี่ขึ้นไปบนหัวเลยทีเดียว
ไม่ใช่คนหัวไหลลงมาที่เสื้อค่ะ
คุณแตนฮะ คุณมีความเกี่ยวข้องกับนครนายกยังไง
โอ้ยเมื่อก่อนนี่เคยอยู่ที่นครนายกค่ะ เคยทำมาหากินแล้วก็ได้ผัวเพราะว่าเป่ายิ่งฉุบมานี่แหละ เพราะเป่ายิ่งฉุบเลยได้ผัวมาค่ะ
ตอนนี้ย้ายแล้ว
โอ้
โอ้เข้าใจไหมคะที่ชนะเป่ายิงฉุบวันนี้จะชนะแน่ๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอาชีพแบบนี้
นี่ไงล่ะได้ผัวเป็นตัวตนเพราะการเป่ายิงฉุบนี่เอง
เป่ายิงฉุบนี่แหละค่ะ
อ่ะทีนี้เราลองมาดูผู้เล่นของนครนายกนะฮะแนะนำตัวแต่ละคนพร้อมตำแหน่งเลยแล้วกันครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราพรง่วนเฮง สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ
นะครับท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์เปล่งปลั่งสมาชิกสภาเทศบาลจังหวัดนครนายกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชัยนุชสุขมณี พนักงานเทศบาลเมืองนครนายกค่ะ
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีค่ะฉันคุณวิชัยพันธบุตร กรรมการตลาดสดนครนายกค่ะ
อ๋อจะผมก็ไม่แน่ใจแต่ดิฉันก็ยัง
ตัวนั้นให้แซวเนี่ย
ฉันอย่างเดียวเลย
ส่วนดิฉันสวัสดีค่ะดิฉันเป็นเมียนายกนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
คุณวิชัยนี่ดูแลเกี่ยวกับตลาด
ใช่ค่ะ
นะฮะก็มีเก็บแชร์โพยหวยใต้ดินนะฮะ
ความเรียบร้อย
อ๋อความเรียบร้อย โอ้เอาละฮะแต่ละท่านถามถึงประสบการณ์ในเกมไปวิชมดีกว่า คุณวชิราพรฝึกซ้อมมายังไงบ้างคุณบอกผม
30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
คร่ำหวอดกับเกมนี้เลยนะ
ถนัดมากค่ะ
ไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้อายเช่นกันนะ
ค่ะ
คุณพรทิพย์นะคุณมั่นใจแค่ไหน
ฝึกกับลูกทุกวันเลยค่ะ
ลูกกี่ขวบแล้วฮะ
12 กับ
12 ขวบปกติแล้วชนะไหมฮะ
ชนะค่ะ
ชนะนะคือแบบว่าซ้อมมาอย่างดี
ค่ะ
คุณชัญญนุชแล้วฮะ
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะ
คุณวิชัยอะฮะ
ตั้งอนุบาลแล้วค่ะ
อนุบาลแล้วนะฮะ อ่ะคุณแตนนะฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณมาเป็นเทรนเนอร์บัญชาการรบของนครนายก
ถูกต้อง
ความมั่นใจของคุณในวันนี้
โอ้โหเลยร้อยเลยพันอีกค่ะคุณขาเพราะว่าทีมของอีฉันเนี่ยมีหน้าเป็นอาวุธทุกคน ไม่ต้องกลัวเห็นไหมคะ
งั้นก่อนที่เริ่มการแข่งขันของดีที่เด็ดของนครนายกฮะใครแนะนำให้เรารู้จักฮะ
อีฉันค่ะมะยงชิดค่ะอร่อยมากเปรี้ยวนิดหน่อยผสมหวานหน่อยสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
มะยงชิดเขาว่าลูกเท่าไข่ไก่เลยนะ
ถูกต้อง
โอ้โหกิโลหลายร้อยนะถือเป็นของแพงเลย
โอ้ของแพงเลยของฝากด้วย
นอกจากมะยงชิดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชนค่ะ
ฮะ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครนายกอย่างหนึ่งคือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ซึ่งไปกราบไหว้ขอพรกันเรียบร้อย
ค่ะ
เอาละฮะ แต่ละทีมเนี่ยก็พร้อมกันเต็มที่
ครับ
พร้อมค่ะ
นครนายกแสดงพลังให้ผมดูหน่อยฮะคุณแตนว่าทีมคุณก็พร้อมเช่นกัน
พร้อมนะคะลูกๆค่ะ พร้อมค่ะมา อ้าว
อ้าว
รวยรวยรวยเย้
เชื่อไหมว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมปิดเสียงนะจะได้ยินเหมือน นี่เลยนะ
รวยเขารวย
รวยนะ
กลัวเห็นเป็นลูกปากนะ
เอ๊ะทำไมราตรีวิวัฒน์พูด อะไรกันวะ
เขาเรียกว่าให้พร
ให้พรนะ
ให้พรลูกๆหลานๆ
มั่นใจเต็มร้อยเลยนะฮะนครนายกฝ่ายน้ำเงิน
เชิญครับประจำที่ครับ
นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุง
ภูเขางาม
น้ำตกสวย
รวยธรรมชาติ
ปราศจากมลพิษ นครนายกจะเอาเงินล้านกลับบ้าน
ทีมนครนายกคือทีมที่ต้องมาดวลกับทีมอำนาจเจริญ ดูท่าทางนี่พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลยครับแต่สุดท้ายก็ต้องวัดกันที่การแข่งขันนะครับผม
เทรนเนอร์บัญชาการรบ2ทีมนี้เพื่อนๆสนิทกันเลย
ถูกต้อง
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เกทับบลัฟแหลกแน่นอน
วันนี้เพื่อนรักต้องหักเหลี่ยมโหดแล้วล่ะ
แต่ก่อนจะถึงช่วงเวลาของการหักเหลี่ยมโหดเนี่ยนะฮะบรรยากาศแห่งมิตรภาพคนไทยทั้งประเทศเป็นพี่น้องกันครับเราเชิญตัวแทนทั้งสองทีมมามอบของที่ระลึกให้แก่กันและกัน
ครับ
อำนาจเจริญนะครับตัวแทนมอบนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญคุณวิเชียรอุดมศักดิ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่านครับแหมวันนี้ท่านให้เกียรติมาเองเลยนะฮะ
และตัวแทนจากฝั่งนครนายกนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกคุณยงยศอิสระเสนารักษ์ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับท่านครับ
นี่เรียกว่าเบอร์ใหญ่ของทั้งสองจังหวัดให้เกียรติกันมาเองเลยนะฮะ
ดีครับ
อ่ะท่านวิเชียรฮะลองมาดูซิว่าวันนี้ท่านวิเชียรเอาอะไรมามอบให้กับเราฮะครับเชิญเลยครับ อะไรครับ
สัญลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผม
พระมงคลมิ่งเมืองครับ
อ๋อนี่หันมาทางกล้องเลยฮะ
ครับ
พระมงคลมิ่งเมืองประวัติและตำนานขององค์พระ
คือสมัยเมื่อปีพ.ศ. 2505 นะครับ
ครับ
ท่านจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับ ได้ให้งบประมาณกับจังหวัดอำนาจเจริญได้สร้าง ตอนนั้นเป็นจังหวัดอุบลอยู่นะครับได้สร้างให้ อยู่ในท่านถนอม กิติขจรกับท่านประภาสจารุเสถียรได้ให้งบประมาณ ทุนดำเนินการ2 ล้านบาทและก็ทางอำนาจเจริญได้สมทบไปใช้วงเงินประมาณ25 ล้านบาทครับ
ครับผม
อาคารสถานที่ด้วยนะครับ
ก็เลยไปเหมือนเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
ใช่ครับ
เอาละฮะทีนี้ทางนครนายกครับ
ครับผม
ครับ
ภาพนี้คืออะไรครับ
ครับสำหรับจังหวัดนครนายกครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจครับและเป็นความประทับใจครับอันนี้เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชนซึ่งเป็นนามพระราชทานนะครับและเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก
ครับผม ก็เป็นความภาคภูมิใจของนครนายกนะฮะ
ครับ
และทั้งสองจังหวัดนะฮะก็นำความภาคภูมิใจมามอบเป็นที่ระลึกให้แก่กันครับ
เชิญครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
เอาละครับจากนั้นนะฮะทั้งสองท่านวางกรอบรูปแล้วต่อยกัน
ไม่ได้
ไม่มีนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะไปลุ้นกัน
ลุ้นอะไรฮะ
ไปลุ้นผลการแข่งขันกันเนี่ยนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับภาพความประทับใจแบบนี้นะฮะอยู่คู่กับเป่ายิงฉุบแห่งชาติมาโดยตลอดไม่ว่าจะมอบกันกี่ครั้งก็ดูไม่เบื่อเลยครับว่าไหมล่ะคุณผู้ชมแต่เรื่องของการแข่งขันนั้นจะถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ได้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมช่วงหน้ามาชมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเลยเฮ้ยรายการไหนเนี่ย
เพื่อนรักจะต้องมาเป็น
ร้องเพลงเชฟบ้าค่ะ
ไม่ใช่นั่นอาภาพร
เรียกพี่ขี้หนูนะฉันจะบอกให้คุณนะ
เห็นพวกเราตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ชอบกินพริกเหมือนกันนะยะ
อะไร
คุณลุงเจษฎาบอกว่าเห็นวิชัยแล้วปวดตาเหลือเกินไม่รู้ทำไม
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ตอนนี้นะฮะถึงเวลาที่ต้องทำศึกแล้วครับเทรนเนอร์บัญชาการรบทั้งสองทีมประจำที่
เชิญครับ
ครับ
เพื่อนรักจะต้องมาเป็นศัตรูกันแล้วฮะ
คุณสไปฮะ
ครับ
บรรยากาศกันเหมือนสองคนนี้จะมาตบกันมากกว่า
นะผมว่าคล้ายๆนะ
ไม่เจอกันนานเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ติดตามผลงานเขาอยู่นะคะ
เขาเป็นพี่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราเป็นน้อง
เขาร้องเพลงเชฟบ้าค่ะ
ไม่ใช่
นั่นอาภาพร
เอาแล้วครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยกแรกก็เริ่มกันซะแล้วฮะเทรนเนอร์แตนราตีเล่นมุกเชฟบะซะก่อนเลยไอ้นั่นมันเพลงของคุณอาภาพรเขาใช่เพลงของเทรนเนอร์ดาวมายุรีซะที่ไหนเล่าเล่นกันเผาขนแบบนี้เลยนะเนี่ยช่างกล้าจริงๆ
ไม่ได้เจอกันนานก็งงเหมือนกัน
เหมือนเนี่ย
ฝากบอกอะไรคุณราตรีวิทยวัฒน์หน่อยไหมฮะ
วันนี้เหรอพวกเราเห็นทีมเล็กๆเล็กพริกขี้หนูนะดิฉันจะบอกให้คุณนาย
เดี๋ยวนะฮะทำสีหน้าอย่างนี้ไม่พูดว่าไปเลย
ไม่ได้
คุณนายพอ
คุณอานี่เขาท้ารบมาอย่างนี้
เราเล็กพริกขี้หนูนะ
เห็นพวกเราตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ชอบกินพริกเหมือนกันนะยะ
อะไร ได้เลยดีค่ะจะได้หอม
ว่าการต่อสู้ต้องเริ่มแล้วครับเพื่อความถูกต้องตามหลักกติกาสากลครับเชิญกรรมการ ทีมไหน
สวัสดีค่ะ
ดีฮะทักทายกรรมการ
ดุไหมคะดุไหมคะ
ดุฮะ
ถ้าทางดุนะ
ดุฮะแล้วก็ชอบบีบดารารับเชิญด้วย
อย่าทำอะไรหนู
เดี๋ยว
อย่าไปอย่างนั้นสิ
อ๋อเหรอยัดเยียดน้อยนี่
ทีมไหนได้10คะแนนก่อนผ่านเข้ารอบต่อไป
ใช่ครับ
3ตัวช่วยนะฮะเทรนเนอร์บัญชาการรบตัดสินใจให้ดีฝ่ายแดงได้เริ่มเปิดเกมก่อนคุณดาวฮะเลือกผู้แข่งขันก่อนเลยครับ
เป็นคุณลุงเจษฎาเลยแล้วกัน
มาเลย โอ้โห
ฝึกมา3 ปีเต็ม
มาแล้วมาแล้ว
ฝั่งนครนายกครับคะแนนแรกมีผลต่อกำลังใจเสมอนะฮะ
ค่ะ
ใครออกมาดีครับ
ดิฉันคิดไว้แล้วค่ะต้องคนนี้ปราบคุณลุงได้
ครับ
คุณวิชัยค่ะ
พี่วิชัย โอ้โหนี่แฟนคลับพี่วิชัยมาด้วยนะฮะ
คุณลุงเจษฎาบอกว่าเห็นวิชัยแล้วปวดตาเลยเกิดไม่รู้ทำไม เอาละฮะ1คะแนนแรกจะเป็นของทีมไหนนะครับอำนาจเจริญหรือนครนายกกรรมการ
ประจำที่ครับ
ถอยหลังนิดนะครับ ผู้แข่งขันนะครับพอผมสั่งเตรียมนะครับให้กำมือข้างที่ออกอาวุธขึ้นแนบลำตัวนะครับจากนั้นรอสัญญาณ เมื่อให้สัญญาณไป ให้ออกมือพร้อมกัน3จังหวะนะครับในจังหวะที่3ค่อยออกอาวุธนะครับ1 2แล้วค่อยออกอาวุธนะครับในกรณีที่ออกมือไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่เข้าใจนะครับ เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยเลยไหมครับ
ตัวช่วยใช้เลยไหมยังไม่ใช้ค่ะ
ยังไม่ใช้ครับใช้ไหมครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับ
เอาละมาดูคะแนนแรก
ผู้แข่งขันเตรียม
มาครับ
สู้ๆลูก
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เสมอ
เอาละออกเสมอฮะ แม่เริ่มต้นก็เสมอฮะ
ครับ
เสมอละ
หมายความว่าทั้งสองทีมอาจจะฝีไม้ลายมือทัดเทียมกันนะ
ครับผม
เกมนี้สนุกแน่นอนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
ฮะ
ดูนะฮะคะแนนแรกเป็นของใคร
รอสัญญาณ
ประมาทวิชัยจากนครนายกไม่ได้เลยนะฮะพออยู่ในเกมแล้วแมนขึ้นมาเลยนะฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เสมออาวุธกรรไกรอีกฮะเอาละตอนนี้เสมอกันไปครั้งที่2นะฮะ
โอ้โห ใจตรงกันอีกแล้วครับผ่านมาแล้ว2ยกยังไม่มีคะแนนเกิดขึ้นเลยสักติดหนึ่งโอ้ยแบบนี้คาดเดาไม่ได้จริงๆเลยครับเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าใครจะได้คะแนนแรกไปครับ
เอาละฮะเราเคยเสมอกัน6ครั้งเลยว่านั้นนี่ครั้งที่3แล้วนะฮะ กรรมการ
ไปกันต่อครับประจำที่
เตรียม
ฝั่งอำนาจเจริญเหมือนกับของเข้านะฮะมีกรรไกรสั่นเลยฮะ
แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วครับสำหรับคู่นี้โอ้ยไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทีมใดนี่จะได้คะแนนแรกไปก่อนนะฮะเพราะตามสถิติของรายการทีมที่ขึ้นนำมาก่อนนี่ 65% มักจะเป็นทีมที่เข้ารอบต่อไปให้คำนวณเรียบร้อยว่าแต่จะเป็นทีมไหนคงต้องติดตามกันในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
เป็นไงคู่ต่อสู้เราเป็นไง
แข็งครับ
แข็งนะแข็งนะ
อ๋อหลอกดู
หลอกดูแค่นั้น
ครับผม
นี่เป็นไหวพริบของพวกเรา
อาจารย์
ฝ่ายดาวมยุรีนี่ส่งมาให้ครบทุกคนนะฮะเพื่อประเมินฝีมือก่อนแต่ว่าคุณราตรีเนี่ยใช้เป็นคนๆนั่นแปลว่าเนี่ยเราไม่รู้ข้อมูลนครนายกแล้วนะว่าใครเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ
ห้ามออกค้อนนะครับ
เอาละฮะตอนนี้อำนาจเจริญออกค้อนไม่ได้นะฮะถ้าเกิดออกค้อนมาเนี่ยปรับแพ้คะแนนของฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะตั้งสติดีห้ามออกค้อนนะครับ